หมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของการติดเชื้อในในทางเดินปัสสาวะพูดอีกแล้ว นะเพราะมันมันพูดบ่อยมากเลยนะเรื่องนี้วันก่อนก็พูดถึง คุณคุณป้านะอายุแปดสิบเอ็ดปีนะมีลูกสองสามคนลูกคนโตอายุสี่สิบห้าปีแล้วก็ก็ไปที่ร้านยาได้ยาอย่างดีมากินด้วยนะ ไซโปรฟอกซาซีนอ่ะกินมาได้สองสามวันแล้วก็มาตรวจลูกสาวเนี่ยฉลาดมากเลยพามาที่โรงพยาบาลนะเพราะคิดว่ากินยาแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มาโรงพยาบาลดีนะครับไม่ใช่ไม่ดี มาในโรงพยาบาลผมก็ ตอนนั้นให้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางเส้นเลือดไปเลยเพราะว่าไอการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะในคนแก่เนี่ยที่มีภูมิต้านทานต่ำเนี่ยรุนแรง ถ้าถึงก็ถ้าขั้นมาโรงพยาบาลเนี่ย แล้วกินยาแล้วยังมี เชื้อในทางเดินปัสสาวะแล้วก็ตรวจปัสสาวะแล้วมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเยอะแยะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าร่างกายเรายังต่อต้านโรคไม่ค่อยดีเราอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นยาฉีดผมก็ให้ยาฉีดไปสองวันเพราะคนไข้บอกว่าอาการดีแล้วเพราะว่ากินยาจาก ในร้านขายยาเขาให้ไซโปรฟอกซาซีนมาใช่ไหมเราก็ ให้ไซโปรฟอกซาซีนต่อเพราะคนไข้บอกว่ากินแล้วดีแล้วก็ให้ยาฉีดด้วยยาฉีดให้สองให้วันละสองกรัมไม่ใช่น้อยนะ ยาฉีดตัวเซปเทคเนี่ยก็เป็นตัวรักษากรัมบวก และกรัมลบก็ได้นะครับ ทางเดินปัสสาวะน่าจะได้ก็ได้ด้วยนะแต่ว่าก็ก็เราก็ถือว่าใช้ได้ละคนไข้ก็ถามผมว่าจะไปเที่ยวจองตั๋วไปแล้วก็ไปเที่ยวกี่วันไม่รู้นะกลับมาปรากฏว่ามีอาการขึ้นมาอีกนะปัสสาวะแสบขัดผมก็บอกเขา กินยาด้วยกินยาตัวเดิมด้วย นะก็เลย ให้ ตรวจปัสสาวะ ให้ตรวจปัสสาวะ เม็ดเลือดขาวมาเพียบอีกแล้ว ยาตัวเดิมใช้ไม่ได้ผลอีกละส่วนใหญ่ก็เกิดจากการอั้นฉี่นั่นนะผู้หญิงก็เป็นบ่อยผมก็เลยเปลี่ยนยานะ ก็ต้องให้ยาทางเส้นเลือดแต่ว่าเปลี่ยนคนละตัวไปนะเป็นเปลี่ยนเป็นเจนต้าให้เยอะด้วยนะต่อไตต้องดีนะไตไม่ดีคนไข้แย่นะให้ไปสามวัน แล้วก็กินยาเป็นคาวิดตอนช่วงแรกก็กินหนึ่งเม็ดสองเวลาต่อไปก็กินวันละเม็ด อาทิตย์หนึ่งให้มาตรวจปัสสาวะอีกที คนแก่เนี่ยดูแลยาก อย่าให้อั้นฉี่ นะอย่าให้อั้นฉี่นะครับเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวอย่างหนึ่งของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะญาติถามว่าถ้าเกิดว่าไม่มาโรงพยาบาลจะเป็นอะไรไหมคือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยถ้าเกิดว่ารุนแรงมากขึ้นมันก็จะ ascending หรือว่าขึ้นไป ขึ้นไปที่ไตกลายเป็นไตอักเสบ คนไข้จะมีไข้หนาวสั่น แล้วก็ปวดเอวนะปวดเอวแล้วก็ นะมันติดเชื้อไปถึงที่ไตเลยนะรุนแรงมาก ที่คนที่ทิ้งพ่อแม่ไว้อะไรเงี้ยไม่ไม่ดูแลก็ ติดเชื้อไปอีกนะอาจจะติดเชื้อทั่วร่างกายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาต้องรักษาให้หาย ถ้าเป็นพวก สาวๆเนี่ย เป็นไม่นานหรอกรับรองปัสสาวะเป็นเลือด เพราะว่า กระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ย ตอนสุดเนี่ยมันจะไอตัวกระเพาะปัสสาวะมันจะ มันจะ contract หรือว่ามันจะบีบในขั้นตอนสุดท้าย ตอนใกล้ๆจะสุด แล้วก็เลือดมันก็ไอ้น้ำปัสสาวะมันก็จะเสียดสีกับกล้ามเนื้อหูรูดที่ตรงคอ ของกระเพาะปัสสาวะตรงนั้นนะนะ ก็เกิดบาด เหมือนกับเป็นมีดบาดอะนะเป็นแผลแล้วก็ มีเลือดออกมานะรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นต้องรักษาแต่ตัวแรกที่ปัจจุบันที่ควรจะใช้ก็เป็นไซโปรฟอกซาซีนที่ ที่ทุกคนเห็นไอ้พวกยาต่ำกว่านั้น ใช้ไม่ได้ผลอีกแล้ว แล้วสมัยก่อนเรารักษาไม่กี่วันนะนะสามวัน พอระยะผ่านมาสิบปียี่สิบปีนี้เราเปลี่ยนเป็นเจ็ดวันแล้วนะ แล้วบางทีต้องเพาะเชื้ออีก เพราะฉะนั้นเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บไว้ใจไม่ได้เลย